อะไรต่อไป เมื่อเธอไม่รักฉันก็ไม่รักให้ช้ำใจ เมื่อเธอจะไปกับเขาเธอก็ลืมรักเราเราสองสักวันเธอนะจะจะได้
ครับ สวัสดีครับ บันทึกณ
ร้อง
วันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้า
ต้องมีสักวัน ที่เธอร้อง
สิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
เรากลับ
กับเรียนขออนุญาตนะครับ วันนี้
น้องให้
เรามางานลายทางนะวันนี้มาเที่ยววัดปรมัยยิกาวาส
โอ้
นะครับ ก็มาเจอนะครับ ของโบราณ นะขนมน้ำตาลปั้นนะน้ำตาลปั้นโบราณนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่าเรายังจะเจอเจอหากินยาก นะครับ วันนี้เราเจอลิงตบปลา ลิงตบปลาของยอดคิดนะครับ เดี๋ยวต้องอุดหนุนกันนิดกันหน่อยนะครับ นานๆเจอกันนะครับ วันนี้ก็ไม่ต้องกลัวเบาหวานจะขึ้นน้ำตาลจะบวกนะฮะ ก็วันนี้ นะครับ ถือว่าเป็นศิลปกรรมงานพื้นบ้าน ถือว่าเป็นอาหารโบราณ ไอ้งูก็ตัวละยี่สิบบาทเอง ผมว่ามันราคามันถูก นะครับ เดี๋ยวผมจะต้อง เอานะเอาลิงตบปลานี่ของสมัยโบราณที่ไปเที่ยว เอ่อวัดสะเกตภูเขาทองนะครับ ตัวยี่สิบบาทเนาะ เดี๋ยว อ๋อมีกระต่ายด้วยเหรอเนี่ย
มาได้ยิ
อ๋อ
น
เอาลิงเอาลิงเราผมขอลิงตบปลา
แต่เธอก็คงรู้ดี
อ่าลิงตบปลา
ว่า แพ้
หนึ่งอันละอ่าได้ลิงตบปลาแล้ว
มอบให้เธอคนเดี
เอาไปอวดลุงข้างบ้าน
ยว อาจไม่เกี่ยวแต่ซ้ำฉัน
นะครับลุงข้างบ้านผมนี่ นะชอบคอยสังเกตสังกาอยู่ว่าผมอยู่บ้านไหมไม่อยู่บ้านไหมอะไรไหม โอ้
เธอ
เปลี่ยนใจไหมเนี่ยอยากได้หมีเนยละ
ที่ก็ยอม
หมีเนยนะ
ยอมเธอ
อ๋อมีแพนด้าแม่นึกว่าหมีเนยกำลังฮิต
ที่เจ้าไม่รู้เลย
อ่า
ว่าเธอไม่ชอบ
โอเคมีแพนด้าก็มีแพนด้าอีกหนึ่งตัว
ไม่สนและไม่เอา ไม่อยาก
นะถ้าท่านใดมาเที่ยววัด ปรมัยยิกาวาสก็มาแวะได้นะครับ ก็อยู่ตรงหน้า
เธอ
นะฮะหน้าทางเข้าตลาดนะครับ หมู่บ้านองอ่าง
ฉันคงต้อง
นะครับ ก็บอกพิกัดกันให้นะเสาร์อาทิตย์
มา
แล้ววันหยุดนักขัตฤกษ์
อยากรู้
นะครับ
ไหมนะ
เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์
ยุ่งพูดที่ฉันนั้น
ก็ถือว่าเป็นขนมโบราณแล้วก็ย้อนยุคกันหน่อยนะครับ
จะไม่
สมัยย้อนกลับไปนี่
ถูก
เอ่อน่าจะเจ็ดสิบแปดสิบปี เผลอๆก็ร่วมร้อยปีนะครับ
ร้อยปีครับ
อ่าเป็นร้อยปี นะฮะเวลา ลงเจข้างบ้านลงงิ้วข้างบ้านมีก็มักจะมี นี่แหละฮะ เจ้าลิงตบปลาเนี่ยนะ อืม ก็แวะเวียนเพียนกันมาได้นะครับ บอกพิกัดกันเรียบร้อยแล้วเกาะเกร็ดนะครับเกาะเกร็ดนนทบุรีนะครับ
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจตั้งมา
โอ้พี่เสกผมก็มาด้วยนะเนี่ย
อย่าโกรธเลยนะ คนดี ยงโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่พูด
อ่ะโอเคนะครับ
แต่ใจข้างในหัวใจ มันรำ